เร็วหน่อย ค่อยๆนะ หวนหวนเป็นอะไรไปหวนหวน
ลุกขึ้นรีบไป ลุกขึ้น รีบลุกขึ้น รีบลุกขึ้นเซ่
เท้าของเธอน่ะบาดเจ็บอยู่นะรู้ไหม ถ้าจะไปก็ไปเลย ถ้าไม่อยากไป
ฮะ
งั้นก็อยู่ที่นี่ตลอดชีวิตซะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้า
เฮ้ย
ฮะ ฮะฮะยาย
นั่นเสียงปืน
ไป แกมันเลวมาก เลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน บนเกาะนี้ซะอีก
หมิงเทา
พวกนายยังมีความเป็นคนอยู่ไหมว่าฉันถูกพวกนายทำร้ายแน่นอน
อย่าขยับ รีบรีบ
ฉันไม่เอาสินสอดแล้วหมิงเทา คุณฟังสิ พวกเรากลับบ้านกันนะหมิงเทา
พวกเราเดินต่อจะอยู่ที่นี่นานไม่ได้
ไป
พวกเขาอยากอยู่รอดมันผิดเหรอ
เร็วหน่อย
ปล่อยฉัน
เร็วเข้า เร็วสิไป
ขอให้พวกแกตกนรก
ไม่ต้องมาแช่ง
คุณอยู่ดูแลเธอผมจะไปช่วยซูเจีย
ถ้าอย่างนั้นระวังตัวให้ดี
วางใจเธอ
บ้าอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย ไปดูสิ
ครับ โอ้ย โอ้ย
ออกมา ไม่อย่างนั้นฉันยิงเธอแน่ ออกมา วางปืนลงซะ เหมือนว่าพวกเราจะเคยเจอกันมาก่อน
เคยเจอแน่ พวกนายฆ่าเราทิ้งหมดทุกคน
<laughs> นายก็รู้ดี เป้าหมายของเราคือการรักษาความลับของที่นี่
ช่วยฉันด้วย ช่วยช่วยช่วยด้วยไดโนเสาร์มาแล้ว
ถอย นี่ไปเร็ว
ช่วยด้วย
เร็วเข้า วิ่งเร็ว เร็ว
ชายทะเลอยู่ด้านหน้ารีบพาพวกเธออ้อมไป
งั้นคุณจะทำยังไง
ผมจะล่อมันเองไปสิ
ไป
นี่ เฮ้ย เยอะ เยอะ
เย้ย
อย่า
เย้ย
ไม่ต้องกลัวนะมันเป็นไดโนเสาร์กินพืชไป
รีบไป
นี่นะ รู้ให้หมดแม็ก
เ
จริงๆเดี๋ยวใส่บุกปืนก่อนเฮ้ย เฮ้ย
ฮ้ย เจ้าคนเลว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เร็วเข้า เร็ว เรือล่ะ
ไม่ต้องหาแล้ว ที่นี่นะไม่มีทางมีเรือมาถึงได้หรอก
วนวนกลับมา
แผนชั่วของพวกแก
วนวน
ต้องถูกประกาศให้โลกรู้ ความผิดที่แกทำบนเกาะนี้ ต้องได้รับการลงโทษอย่างสาสมวันวัน วันวัน วันวัน
ฉันจะส่งเธอไปฟ้องนะ
วันวัน
วนวน
ขอโทษด้วยนะ นี่
ไอ้บ้า เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อืม <laughs> ใช้ได้นี่ แกนี่ใจถึงจริงวันนี้ฉันจะสนุกกับแกให้เต็มที่ไปเลย อืม เฮ้ย อี อี พวกนายไม่มีทางออกจากเกาะนี้ได้หรอกขอแค่ไม่มีใครไปจากที่นี่เท่ากับว่าที่นี่ไม่เคยมีความลับ
เพื่อปกปิดคำโกหก พวกคุณต้องโกหกเพื่อปกปิดมัน วัฏจักรต่ำทรามแบบนี้พวกแกฆ่าชีวิตคนบริสุทธิ์ พวกแกต้องถูกสวรรค์ลงโทษ
คนหนึ่งก็ฆ่าสองคนก็ฆ่า นี่ไม่ใช่วัฏจักรแล้ว อี
ไม่เป็นไรนะ
รอผมตรงนี้
อืมน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอืม อืม โอ้โอ้โอ้
กระดาษห่อไฟไม่ได้หรอกเราจะไปจากที่นี่ส่วนแกจะอยู่ที่นี่ตลอดไป